สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจานโปรดจะพามาทำปลานิลผัดขึ้นฉ่ายนะคะ เป็นสูตรที่ที่บ้านทำทานเองค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนะคะ ปลานิลนะคะ หั่นแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยค่ะ เราไม่เอาหัวกับหางนะคะ แป้งข้าวโพดสำหรับไว้คลุกปลานิลทอดก่อนนะคะ ตาลทราย เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็มี อันนี้ขาดไม่ได้คือเราจะต้องมีกระเทียม พริกเหลือง แล้วก็ขิงนะคะ อันนี้มาตำ ตำพอหยาบๆนะคะ มีขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราหั่นซอยเอาไว้นะคะ เอาไว้ประดับตกแต่งได้นะคะ ตอนที่มันสุกแล้วเราก็ใส่ตรงอันนี้ลงไปนะคะ ขิงซอยกับพริกซอยหั่นเล็กๆนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ ใส่ขิงลงไปตำก่อนนะคะ ขิงแหลกละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมได้เลยค่ะ ตามด้วยกระเทียม อุ้ย กระเทียมเราใช้หนึ่งหัวพอค่ะ ก็ละเอียดประมาณนี้นะคะ ลงไปค่ะ พริกเหลืองนะคะ ที่จริงใครจะใช้ปั่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องตำ ปั่นเอา ได้ประมาณนี้เลยนะคะ แป้งข้าวโพดเอาไว้สำหรับคลุกปลานิลนะคะ เราไม่ต้องคลุกเยอะ คลุกบางๆ เพื่อให้ปลาเวลาเขาผัดแล้วจะไม่เละนะคะเหลืองพอได้ที่ประมาณนี้กำลังสวยนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากเกินเกรียมแล้วจะไม่อร่อย ปลาก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราตักขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันนะคะ วันนี้เราใช้น้ำมันมะกอกผัดนะคะ จะได้ดีต่อสุขภาพ ใส่พริกที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงผัดเลยค่ะ วันนี้เราอยากกินแซ่บๆก็เลยมีพริกเยอะหน่อยนะคะ เติมน้ำล้างก้นถ้วยลงไปเล็กน้อยนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ สองช้อนโต๊ะเลยค่ะ จะได้หอมๆ เต้าเจี้ยวจะมีรสชาติที่เค็มนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้องชิม เต้าเจี้ยวแต่ละยี่ห้อก็เค็มไม่เท่ากันนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ ถ้าเราแห้งเกินไป เร่งไฟนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ ชิมรสดูค่ะ ว่าใช้ได้หรือยังนะคะ ใส่ปลาลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆผัดนะคะ เดี๋ยวปลาจะเละนะคะ เสร็จแล้วใส่ขึ้นฉ่ายต้นหอมนะคะ ใส่เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าแห้งเราก็เติมน้ำได้เล็กน้อยนะคะ ต้องระวังไม่ให้ปลาเละนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ เราไปตักใส่จานกันนะคะ โอ้ย หน้าตาสวยงามน่าทานมากเลยค่ะ เรามาชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อปลาเข้ากันดีมาก มีกลิ่นเต้าเจี้ยวแล้วก็ขิง พริกเหลือง หอมมากค่ะ สุดยอดเมนูนี้นะคะ ต้องลองไปทำดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ